These are all the ingredients. ส่วนผสมทั้งหมดมีดังนี้ค่ะ Preheat the oven to 425 degrees Fahrenheit. เปิดเตาอบไฟบนล่างด้วยอุณหภูมิ 220 องศาเซลเซียส Roast the eggplants for 40 to 45 minutes, or you can grill them. นำมะเขือยาวเข้าไปอบ 40-45 นาที หรือใครจะนำไปย่างหรือเผาก็ได้นะคะ After 45 minutes, take the eggplant out from the oven and scrape out the fruit inside. หลังจากย่างหรือเผามะเขือเรียบร้อยแล้ว ก็ผ่าแยกเอาแต่ไส้มะเขือยาวมาใช้ Blend the eggplants until smooth. หลังจากนั้นปั่นมะเขือยาวให้ละเอียด Roast garlic in olive oil on low to medium heat for around 15 to 20 minutes or until the garlic turn brown. นำกระเทียมลงไปทอดในน้ำมันมะกอกด้วยไฟกลางค่อนไปทางอ่อนประมาณ 15-20 นาที หรือจนกระทั่งกระเทียมเริ่มเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล To make tahini, roast white sesame in a pan. วิธีการทำทาฮินิ คั่วงาขาวให้หอม When it starts turning brown, turn the fire off. พองาขาวเริ่มหอมและเริ่มเปลี่ยนสีก็นำขึ้นมาตำให้ละเอียด Pound the sesame seeds finely. And add 2 teaspoons of garlic oil. และใส่น้ำมันมะกอกจากการทอดกระเทียม 2 ช้อนชา Then add the homemade tahini into the eggplant blender or food processor. หลังจากนั้นก็ใส่ทาฮินิลงไปในโถปั่นมะเขือยาว Black garlic and roasted garlic. ตามด้วยกระเทียมดำและกระเทียมที่ทอดเอาไว้ A pinch of smoked salt. เกลือรมควันหรือเกลือธรรมดาก็ได้ค่ะ Cayenne or chili powder. พริกป่นคาเยนหรือพริกป่นธรรมดาก็ได้ค่ะ And smoked paprika. และพริกป่นปาปริก้าเล็กน้อย You can also add cumin if you like. ใครชอบผงยี่หร่าจะใส่ไปด้วยก็ได้นะคะ Then blend all the ingredients together. และปั่นส่วนผสมทั้งหมดเข้าด้วยกัน And splash some lemon juice. และบีบมะนาวเหลืองหรือเลมอนตามลงไป Garnish with the garlic oil. และราดน้ำมันมะกอกที่ใช้ในการทอดกระเทียมลงบนหน้า Sprinkle chopped parsley. ซอยพาสลีย์และโรยลงบนหน้า Now you can enjoy Baba Ganoush with black garlic for an Asian style with fresh bread or your favorite raw vegetables. เครื่องจิ้มหรือดิปมะเขือม่วงกระเทียมดำ พร้อมทานกับขนมปังหรือผักสดกรอบๆแล้วค่ะ